สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ HYUNDAI New H วัน นะคะ สองจุดห้า Elite Diamond ค่ะ เป็นตัวกระจังหน้าเพชรนะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าแนวนอนนะคะ กระจังหน้าเพชรนะคะ ที่เราเรียกกันนั่นเองค่ะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รวมไปถึงนะคะคันนี้ได้เป็นตัวรถสีดำด้วยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวยางนะคะเป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ตัวนี้ดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ทางด้านของตัวกระจกเขาก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ที่จะเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในบ้างนะคะ ตัวภายในจะเป็นภายในสีเบจนะคะสำหรับตัวฮุนไดรุ่นนี้นะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ เป็นออโต้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว central lock ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยเนาะตัวนี้เป็น multifunction นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายค่ะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวหน้าจอนะคะเขาแต่งมาเป็น Android แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นออโต้เช่นกันค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตัวประตูนะคะ อันนี้เดิมๆโรงงานเลยนะคะ เขาจะเป็นอ่า manual อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัว Hyundai ตัว Elite นะคะ ลูกค้าเปิดมือนะคะ รถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำตัวเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ สีเบจแบบนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ มีจอกลางให้ด้วยสำหรับตัวผู้โดยสารนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้าหารถใช้งานเที่ยวสงกรานต์นี้นะคะ หรือว่าไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายเขาก็จะเป็น แมนนวลอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Hyundai นั่นเองนะคะ ภายในคือกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ ลูกค้ามีแอร์เราให้รอบคันนะคะ เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ เต็ม สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ตัวดอกยางแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวรถสีดำนะคะ Hyundai นะคะ ลูกค้า สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ภายอ่าตัว ตัวประตูเขาเป็นออโต้เปิดมืออยู่แล้วเนาะอย่างที่หยกได้แจ้งไปนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่ค่ะ ตัวภายในก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถนัดดูรถหน้างานนะคะ หรือว่าโทรสายโดยตรงนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดในส่วนอื่นไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ และนัดดูรถได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ